น้ำมันหล่อลื่นเพิ่มประสิทธิภาพของตราโอเร่
สตาฟที่นี่มีความคิดที่ฉลาดมากๆ เพราะพวกเขารู้ว่าผมมีปัญหาที่หัวไหล่ ถ้าทาน้ำมัน มันเป็นไปไม่ได้ที่กองหลังจะคว้าแขนได้
แกเร็ว แกมีเทคนิค และแกแข็งแกร่ง แกไม่เคยเล่นเวท แกบอกว่าร่างควายธนูแบบนี้มันคือพันธุกรรม อาดามา ตราโอเร่แกมีร่างกายกำยำแต่กลับเต็มไปด้วยความรวดเร็ว ทำให้แกมักตกเป็นเป้าของบรรดาคู่แข่ง เคล็ดลับเพื่อให้กระชากได้แบบลื่นๆ ใครมาฉุดก็ไม่อยู่ ทีมงานของวูนเป็นผู้คิดค้นทริคนี้ขึ้นมาเพื่อการปกป้องตราโอเร่ เพราะสังเกตเห็นว่าตราโอเร่แกมีลำแขนที่ใหญ่ มีหัวไหล่ที่ใหญ่ พอกระชากปุ๊บโดนดึงปั๊บบางทีถูกล็อกแขนขณะกำลังออกตัว แกเคยไหล่หลุดมาแล้วด้วย แบบนี้ไม่ดีเลย ทีมงานเลยกังวลว่า แบบนี้หัวไหล่แกจะหลุดเอาได้ เลยหาน้ำมันมาทาที่แขนแกแบบชุ่มโชก นั่นคือ baby oil ธรรมดานั่นแหละ ตราโอเร่แกแรงอยู่แล้ว พอเพิ่มสารหล่อลื่นไปแบบนี้ก็ลื่นปรืด แกบอกว่าเกมแรกที่แกทาแม่งอย่างฮาเพราะมันลื่นแบบจับไม่ได้เลย
นักเตะหลายคนคว้าแขนผมไม่ได้เลย พวกเขาเลยถามว่า อีหยังวะนี่ และผมเอาแต่พูดว่าบ่ฮู้โว้ย
มันไม่ผิดกติกานะเว้ยแบบนี้ ช่วงที่มันแกแรงจริง ๆ ก็ช่วยลดอาการบาดเจ็บได้นะ สร้างปัญหาแก่ผู้เล่นแนวรับ ใครจะเหนียว หรือดึงแขนเพื่อตัดเกมก็ยากหน่อย การหล่อลื่นด้วยน้ำมันแขนของเขา มันทำให้คู่แข่งจับเขายากขึ้น แขนแกเลยมันแผลบช่วงที่แกแรงๆ แกวิ่งได้เกือบ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ แกอยู่ใน 3 อันดับแรกของนักเตะวิ่งเร็วที่สุดในพรีเมียร์ลีก เสียดายที่แกเน้นลื่นไม่เน้นเล่น ฟอร์มแกขึ้นขึ้นลงลงใช้งานได้ยาก เพราะเล่นบอลหน้าเดียว มิติเดียว แกเคยกลับไปเล่นที่บาร์ซ่าที่แกเคยเป็นเด็กปั้น แต่ฟอร์มดีแป๊บเดียวชาบี เอนันเดสคิดว่าแกจำเป็นกับทีมขนาดนั้น จึงไม่คิดที่จะซื้อขาด เลยเงียบๆไปสถิติของแก อดามา ตราโอเร่ 200 นัดในพรีเมียร์ลีก ยิงไป 14 ประตู และใช้ baby oil 200 ขวด